ข้าได้ยืมเพิ่นั
สวัสดีคร บเมื่อนี้
ข้าได้ยืมเพิ่น
เฮามาเบิ่ง
สำหรับพี่น้องเด้อออกมามันแดดฮ้อนพี่
เครื่องเสียงลูกผสมนะ
ต่อไปมันสวยเลย
ของพ่อใหญ่แอบ้านหินลับ
ใครต้องรักคณะกรรมการสำหรับแม่ครัวห้องไปเตรียมความพร้อมนะครับเอิ้นได้เด้อ
นะครับเมื่อนี้ มาในรูปแบบ มินิ
อยากหยังพี่น้องเด้ออยากแต่ละคำสองคำก็เอิ้นนะครับก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับสำหรับยินดีต้อนรับ
เนาะ มื่อนี้มางานแต่ง รถเครื่องเสียงบ้านๆนะครับ
ยินดีต้อนรับสำหรับพี่น้อง
ระ บบเสียง
ตั้งไฟจะพอจะสาห้องกัน
พ่อใหญ่แอเนาะบ้านหินลับ
รับประทานอาหารกันสักก้อน
นะครับ มันระบบของเพิ่นเป็นระบบ ที่ถือว่าเป็นระบบรากหญ้าที่
แต่ว่าผมอยากเน้นเด้อพี่น้องเด้อ
คุณภาพก็ ไม่ใช่ย่อยนะครับในโขงเขตแถวนี้นะครับ
ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆอยากเน้นกรณีหนึ่งนะครับ
คือเครื่องปรุงของเพิ่นเนาะ
อยากเน้นทางฝ่ายด้านอสม
เป็นรถ
ฝ่ายด้านอสมนะครับผมอยากเน้นอยู่นะครับให้ผ่านการกันกล่องก่อนพี่น้อง
ถือว่าเป็นเฮี้ยนนะไปครับมึงนี่ นางนี่ละเบิดมือมาไปใส่นะครับเนาะ
ยังเป็นบ่เป็นนะครับสำหรับงานนี้ผ่านการกันกล่องกัน
เบิ้งตู้เป็นเทอร์โบคู่นะครับ
ครับผมครับผมโอเคครับโอเค
เสียงกลางเป็นปากโหลด
ผ่านกันกล่องกันเนาะพี่น้องเนาะ
นะครับ ดอกแหลม
กันกล่อง
มีทั้งหมด1 2 3 4มี 8ดอก
อุ้ยตกใส่ปากก็ดีใจเนาะธรรมดา
นะครับระบบเครื่องเสียงแบบรากหญ้าบ้านๆของเฮา
นะครับผ่านทั้งคุณเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำเสียงก็ไม่ธรรมดานะครับ เบสเป็นเทอร์โบคู่8 ดอก
มาได้คนสวย
เนาะ4ใบ ทีนี้เรามาเบิ่งเครื่อง power เพิ่นท่านทั้งหลังเนาะ
โอ้ยก็สุภาพปานนี้นะ
ครับ เป็นระบบ
เดี๋ยวสิไปแต่งไหมที่ใส่ชุดไปน้ำคือเย็น
บ้านๆจริงๆครับ เป็นระบบรากหญ้าบ้านๆลูกเป็นผสมนะครับ
น้องแตงโมหั่นล่ะ วะ แนวบุรีมีแต่สีตายแนวปิดจังนะบ่ซื้อๆเนาะครับไปเข้าตลาดตอนนี้ก็ปิดอยู่ดอกปิดอยู่ดอก
มี low end low end modify
เปิดออกกันจักว่ามันหยังเป็นหยังเห็นฮอดปากเจ้าของให้ว่าซื่อๆดอกมีแต่สีตาย
มีทั้ง modify มีทั้ง low end มีทั้ง power บ้านเป็น power แต่งเนาะ
นี่ลาบางคนที่ตายพี่น้องนะครับเจ้ผม เจ้าสิตายก้อนอายุเจ้าได้ 60 ปีเจ้าจะได้58
มี horn ด้านหลัง
ปีเจ้าสิตายอันนี้ละก้อนนะครับเนี่ย
นะครับ ไม่ธรรมดาครับระบบ
นะ
เครื่องเสียงบ้านๆของพ่อใหญ่แอบ้านหินลับ
ตาย
นะครับมีฮอตซุ่ม
หันใจกับว่ายิ้ม อยากจูบปาก่เจ้าที่เอาจังที่ไม่น่ะจูบปาก
ซุ ม ระบบ
ต้องแก้ออก
รอบทิศทาง
ว่า
เนาะ ทางในเพิ่นก็จะมี
เอาตามสบายเอาบางมวนนะครับแล้วบางมวน
step down อันนี้เป็นแผงไฟ
ตามสบายครับตามสบาย
นะครับ
ไอ้สมยังที่เหลือจังผู้ช่วยสมอยากจูบปากเนี่ยเจ้า
เป็นแผงไฟ ข้างในก็จะมีเครื่องทำไฟนะครับ เป็นรถ
ครับได้เลยผมครับ
ออกรับงานศพงานแห่
นะครับ เชิญรับประทานอาหารก่อนนะครับ
งานบุญงานบวชไปทุกอย่างนะครับ
บอกลูกบอกหลานบอกแม่น้อยบอกต่อเรียนไม่ใช่ไปเขาได้เบิด
คือ
นะครับบอกผมยังสิก็ได้
ง่ายๆนะครับเป็นระบบง่ายๆบ้านๆ
แต่อย่าตากแดดนะ
เอิ่นใส่เอิ่นหาจวดจัดนะครับ
ครับโอเคครับโอเคครับ
บ่ได้ขนยากครับเป็นระบบ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เพิ่นตั้งไว้ตายตัวเนาะรถคันนี้
สบายสบาย
บ่ได้ไปใช้ครับรถคันนี้
โอ้มีผู้บอก
แก้เครื่องอย่างเดียวครับ เป็นระบบ ที่นะครับเป็นระบบบ้านๆง่ายๆนะครับ
เอาเรื่อง
นั่งคุมนี่แหละเบิดมือ
เพลงนี้
นะครับ พ่อใหญ่แอบ้านหินลับเนาะ
เรื่องนอกบ้านรุ่นน้อง
ป๋าเอนะครับ อันนี้
นั่งกินน้ำเย็นๆก็เด้อแม่เด้อ
นะครับ นะครับ
เดี๋ยวให้คำรอออกมาก่อนเพื่อเบียร์
ก็ขอบคุณนะครับ ท่านที่เข้ามารับชม
ครับ
ถ้าสามารถสิติดต่องานได้ก็
เอาบอกอยู่
เม้นมาด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เครื่องเสียงมินินะครับ จวดจ้าดนะครับ ป๋าแอร์นะครับ ก็ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ
มันเป็นสวรรค์กระดอกกระเดี่ยแต่ว่า